Everyone, today we'll discuss about the pathophysiology of cardiovascular disease. Are you ready?
เฮ้ยเรียนไม่รู้เรื่องเลยเป็นภาษาอังกฤษ ทำไงดีอ่ะ เอ้ย
เอ้ยลูกไก่เป็นอะไรอ่ะ
เราเรียนวิชานี้ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ๋อวิชาที่อาจารย์ให้ทำอะไรแล้วก็สอน
ใช่นี้ ภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ เพื่อนเรียนยังไงให้รู้เรื่อง
อ๋อ เรามี หูฟัง เอ ไอ แปลภาษาเรียลไทม์
มันเป็นยังไงอ่ะ
ลองดูไหม
ได้
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับพยาธิสรีรวิทยาของโรคหัวใจและหลอดเลือด ทุกคนพร้อมกันหรือยัง
เข้าใจแล้ว เฮ้ยขอบคุณมากนะ เรียนรู้เรื่องเลยอ่ะยินดีเลย
หูฟัง เอ ไอ แปลภาษาแบบเรียลไทม์คืออุปกรณ์อัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อช่วยในการแปลภาษาที่ได้ยินจากอีกภาษาหนึ่ง ไปยังอีกภาษาหนึ่งอย่างทันที ไม่ต้องพึ่งแอป ไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้องจ้างล่าม ฟังปุ๊บ แปลปั๊บ เข้าใจได้ทันทีเลยค่ะ
หูฟัง เอ ไอ นะคะจะใช้เทคโนโลยีหลัก สาม อย่างด้วยกันค่ะ หนึ่ง คือการรู้และจดจำเสียงพูด สอง ก็คือการแปลภาษาค่ะ และ สาม คือการเปล่งเสียงกลับออกมาค่ะ โดยการทำงานนะคะ ระบบนะคะจะทำการฟังค่ะ และแปลงจากการฟังนะคะให้เป็นข้อความค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะทำการแปลภาษานะคะ และเปล่งเสียงกลับออกมาเป็นอีกภาษาหนึ่งค่ะ ซึ่งหูฟัง เอ ไอ นะคะก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันค่ะ เช่นรุ่น ดับเบิลยู ที ทู เอช ของ Timekettle นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะสามารถแปลภาษาจากทั่วโลกได้ถึง สี่สิบ ภาษาด้วยกันค่ะ แล้วก็ตัวของหูฟังนะคะจะจดจำเสียงของผู้ใช้งานนะคะทำให้การแปลนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
หูฟัง เอ ไอ ช่วยให้ใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือการท่องเที่ยว
I I I want this one. How much?
この運営が
I I don't understand. เฮ้ย แต่เรามีหูฟังอยู่ Again.
เซ็ตของฝากนี้ ห้าร้อย เยนค่ะ
I understand. ฉันเข้าใจแล้ว หูฟังนี้ทำให้ฉันเข้าใจภาษาต่างๆ ทำให้ฉันเที่ยวทั่วโลกได้อย่างสนุก
เทคโนโลยีนี้กำลังพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ในอนาคตนะคะ หูฟัง เอ ไอ จะเข้าใจสำเนียงได้หลากหลายขึ้น แปลได้อย่างแม่นยำขึ้น เข้าใจอารมณ์ของผู้พูดได้มากขึ้น อีกไม่นานนะคะ เราจะมีหูฟัง เอ ไอ ค่ะ ในรุ่นที่สามารถแปลพร้อมแสดงสีหน้าของ เอ ไอ ได้ด้วยก็ได้นะคะ
หูฟัง เอ ไอ แปลภาษาแบบเรียลไทม์นะคะทำให้การสื่อสารไม่ยากอีกต่อไปค่ะ
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน พูดภาษาอะไร เทคโนโลยีก็สามารถช่วยให้เราเข้าใจกันได้ขึ้นค่ะ